นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุ
มื้อนี้ข้าพเจ้า
มื้อนี้ข้าพเจ้า
มามนต์เอาพ่อปู่นาค
มามนต์เอาพ่อปู่นาค
ไปขอโชคขอลาภ
ไปขอโชคขอลาภ
ขอตัวดับตัวดี
ขอตัวดับตัวดี
มาฝาก เอฟ ซี แฟนช่อง
มาฝาก เอฟ ซี แฟนช่อง
เลขท้ายสองตัว
เลขท้ายสองตัว
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
สามตัวบน
สามตัวบน
งวดประจำวันที่
งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกแปดนี่เด้อ
ครับ
สาธุ
อ่าพ่อเอ้ยลูกเต้าเขามาแต่งขันคอย่อขันไห้เด้อให้ลูกให้เต้า อ่า ไปขอโชคขอลาภอยู่ทางวัดป่าภูตะวัน กับมนต์พ่อไปน้ำลูกน้ำเต้าไปฮอดพุ่นแล้วก็ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยคือเก่าเด้อถอดปลั๊กออกก็ได้ดิลูก ขออนุญาตนะบอกชวนท่านได้จากหน่อยก่อนเออเดี๋ยวคนมาคุยกันเรื่องตัวเลข กลับมาเราไม่เอ๋แล้วเลยพ่อ ขับรถผู้เดียวเนาะ
ห้องกระซิบใช่ห้องก็กระซิบใช่ไหมคะ
นะโมตัสสะทุรัตนัตยัสสะครูอุปชาอาจาริยัง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโชสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพสิทธิสิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุสาธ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 ุเด้อข้าพเจ้าขอวันทนังไหวคุณพระไตรแก้วในสามน้ำสาลืออันประเสริฐเป็นผู้เลิศสุดแล้วน้ำแก้วสามประการข้าพเจ้าได้ย่อยกขันคู่ขึ้นเพียงตาขันสุมายกขึ้นเพียงเก่าคว่ำจ่าเว้าได้อ่อนได้ยอมข้าแต่จอมผู้จันเจ้าผู้ยั่งคุณอันประเสริฐบังการเกิดให้ใจกล้าแก่วิชาฝูงคนไต่ลุมฟ้าหลายลาผู้จานวิชาภัยวิชามั่นความเฮี้ยนแห่นอมข้าแต่จอมผู้จันเจ้าผู้ยั่งคุณอันประเสริฐบันดาลให้เลิศล้ำบ่ให้แพ้แก่หมู่คนแม่นเขามีวีซ่าใหญ่ใส่มาล่องพ่อห้อยแม่นเขามีวีซ่าน้อยใส่มาล่องพ่อพันอย่าให้ขันธาตุมั่งทะเลลมสมสูญ คุณจึงเกิดแก่ข้าผู้เฮี้ยนพร้อมความจมอย่าได้ล่มแพ้ได้คุณไทยเสารองของว่ามีภัยหายอันตรายมาบังเบียดมีทั้งเสียดปากว่าให้เขาแพ้แก่ตัวได้ทอนสาธุเด้อขอพระพรคู่เลิศลำหนุนนำสิทธิเดชทั้งพระเวทพรำพร้อมมานอมเข้าสู่โตคอยชาญเดชกาคุณคู่ทั้งร้อยแปดจงมาแวดพร้อมพร้อมจอมคาให้อยู่ดีสิทธิการมหาสิทธิเดชอัครเวทมหากถังสิทธิการยัตอหังมะมะสุจิปุริสิทธิสาโหมสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชาลิติชิมพาลิจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาโภชนาภวันตุเมนะชาลิติชิมพาลิจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาโภชนาภวันตุเมนะชาลิติชิมพาลิจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมาสัพเพชนาโภชนาภวันตุเมสาธุสาธุเด้อข้าแต่คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม ตลอดถึงบรมครูของข้าพเจ้าทั้งหลายวันนี้ลูกเต้าได้มาแต่งขันขอให้ลูกให้เต้าได้ไปทำพิธีขอโชคขอลาภขอเลขท้ายสองตัวล่างและสามตัวบนงวดประจำวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณที่วัดป่าภูตะวัน บ้านกกเกี้ยงตำบลผาบิ่งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยขอแม่จงบันดลบันดาลให้ลูกให้เต้าทำอะไรก็ขอให้สำเร็จขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกตนทุกคนเด้อสา
สาธ
ธุสาธุครับ
ุ
มันได้เห็นได้ได้เห็นได้บอกได้กล่าวไปแล้วจังซี่ก็สำบายใจ ไปใส่มาใส่กับมันคือคลองนะ
ครับ
อ่ามันคือคลอง ถ้าได้โชคได้ลาภอีกผู้นาคจะ ขี่รถทัวร์ลงไปแล้วมันก็ได้
สา
กันบ่ <laughs> พูดเราไปวัดสัมพันธ์เมื่อกี้นี่ไปวัดอาวุธ
ธุ
อันนี้จะไปวัดสัมพันธ์ อ่ะเมื่อนี้ก่อนที่สิไปที่ วัดป่าภูตะวัน บ้านกกเกี้ยงตำบลผาบิ่งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย อ่าปู่นาคมีแนวทางมาให้พี่ให้น้องซึ่งแนวทางนี่เป็นแนวทางต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแรกปู่นาคก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ดอกพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่มั่นใจคือ แม่พรเราฝันต่องวด อ่าเอาเรื่องแม่พรก่อนเนาะ
ครับ
งวดแรกงวดที่ได้หาสองสองหาเล่าเข้าไปกวดห้องพระ ห้องพระผัวเพิ่นของห้องพระพ่อพูดล่ะ ปู่เอ้ยมาทุกข์มายากลำบากแท้มื้อแรกแบบฝันในผู้เฒ่ามาบอกว่าสองหาหาสองก็มาคือเลขปู่นาคแท้เราก็เลยได้บัดนี้เราก็เลยเข้าไปต้องงวดอีกฝันว่า รถปู่นาคเต็มเต็มสี่ร้อยเนี่ย อันนั้นปู่นาคเออเอาพักไปหาซื้อไว้ก็ยังบ่ทันมั่นใจดิลูก
ค่ะ
จนกระทั่งลงไปหาน้องกุมารชัดชัย
ครับ
ลงไปหาน้องกุมารชัดชัยบัดนี้ก็เลย ไปฮอดมื้อแรกกันแล้วเนาะแม่นบ่ล่ะก็เลยว่าลูกเอ้ยพอมาหาลูกหาเต้าเนี่ย พ่ออยากได้โชคได้ลาภก็ให้มาเข้าความฝันพ่อในเด้อโดนแล้วปีนึงเฮาก็จังพ้อกันก็เลยวาจั่งซี้พ่อก็เมื่อยเนาะมื้อนั้นก็นั่งเฮ็ดอิหยังให้คนเบิดมื้อเนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาฮอดยามมื้อแลงมาปึ๊บก็เลยมานอนฝัน ฝันว่าจังได๋บัดนี้ฝันว่าเขารถสี่ศูนย์ศูนย์พ่อเนี่ยไปสุบหัวขี้ตมหัวไปเบิดเลย
โอ
อื้
หัวซุบเข้าไปว่าจนเห็นพัวพี่พี่นี่เห็นเครื่องน้ำเนี่ยตายแล้ววันนี้รถกูเข้าไปในยังไม่ขีดตมศูนย์หลายพรพารวยมึงไปเอารถมาพรพารวยแบบขี่รถไถแบบรถไถเขาเนี่ย
ครับ
สิไปเอารถลากรถออกมา พอไปเอารถมาปุ๊บท้ายดากระเบือออกป้ายทะเบียนนี่ยังหลุดออกปั๊ดใจหายหลายบอกไหนสิรับผิดชอบแต่บอกมีผู้ชายบอกนึงบอกไหนละขับรถกูมาบอกนั้นเลยว่าผมสิเป็นคนรับผิดชอบดอกครับก็สั่นว่านั่นนะ
ครับ
ผมมาก็แสดงว่ามันรับผิดชอบเขาละตัว ก็เลยมั่นใจว่าเลขมันสิออกสี่ศูนย์ศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์บ่ครับปู่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ศูนย์อันนี้เป็นเลขปู่นาคส่วนตัวเด้อบ่ได้เกี่ยวกับเลขปู่ดำวัดป่าพุทธวันเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ ครับผม
อันนี้ให้เป็นแนวทางไว้ก่อน อ่าเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องมาพิจารณาปู่นาคเลยว่าบะ เข้าไปหาซื้อเลขสี่ศูนย์ศูนย์หาใช้กับบ่มีอยู่ตอนนี้ ผู้ใดมีก็ส่งมาให้ได้เด้อ <laughs> ที่แน่ๆคือศูนย์ศูนย์กับสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ได้ไปแล้วแต่ว่าสี่ศูนย์ศูนย์วันนี้จะไปหาที่อุดรกับจังหวัดเลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ่าคันได้เลขผู้ดำมาเนี่ย คันมันได้ตัวเดียวกันนี่โอ้ยแข้งสีข้าแข้งสีโยมข้าก็จะไปพี่น้องก็เลยว่าบะ
แฮงคัก ครับผม
อีพอเพิ่นเคยให้บนนี่เนาะ
ค่ะ
อีพอเพิ่นให้บอกกูอาจจะได้ล่างก็ได้ <laughs> ความคิดแบ่งสันได้พี่น้องอันนี้คือความคิดของปู่นาคเด้อมากระจัดขัดกับพาน
ครับผม
อาจจะว่ามื้อนี้ไปเว้าเรื่องกันอัน ช่องเดือนนั่นแหละที่เขาเจ้าดาปูเป็นสี่แสนห้าแสน
เออ เอาตามต่อเนาะผู้
อืม
F ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดาก็ได้เนาะปูเนาะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ด่า
ค่ะ
มิตรตัวละ
เออสปอนเซอร์ที่ดีเนาะปูเนาะ
ถ้าบังเชื่อดีๆมิตรตัวละ
ค่ะ
มิดเลยติปู่
โอ้ เมียดห้วยปั่นกุจี้เขาคุยเลยเว้ย
เลขออกมา
เอามันบ่เป็นจังไหนเขาไปก็ได้หาสองสองหามันบ่
อืม อืม
ค่ะ
บัดนี้มื้อนั้นเขาเอาเนี้ยไปถวายอีกมันก็ยังเข้าอีกหกเก้าเก้าหกแม่นบ่
ครับ
เลขเล่าเต็มๆแล้วซะ
หักแล้วเต็มๆนั่นน่ะเห็นบ่ล่ะมันก็สิจอบซ้อมที่ได้บัดเพราะว่าพ่อบ่ลงอีกแล้วเพราะว่าเพราะว่าด่ากูน่ะด่าได้แต่ว่าด่าคนทางในกูคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์กูยอมไม่ได้ก
อ่ะ ค่ะ
็เลยบ่ลงให้มันเห็นอีกเลย
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
เออให้มันมานำหาอยู่นำช่อง ยูทูบ อีกกับช่องยูทูบต่างๆนี่ก็เลยวางสิอยู่ดีๆบ่มักบ่มักเขาแล้วก็ผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
แต่บ่มักเขาแล้วก็ผ่านไปที่นี่โอ้มันด่าหนักด่าแสบอยู่
ครับ
โอ้
<laughs> อ่ะม่าน
แต่ได้ขอกับบ่มีผ่านเนาะพ่อเนาะ
ม่านมันม่านสลับ
เออ
สองงวดแล้วค่ะสองงวดเข้า
ครับปู่
สองงวดต่อแล้ว
เต็มเต็ม
ครับ
นะอ่าเพราะฉะนั้นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็คอยติดตามเด้ออันนี้ปู่นาคให้แนวทางเป็นสมมาสิ่งที่มันมากหลายขันแม่พรเว้าแล้วเจ้าของบ่มาอ่านฝันอีกก็สิบ่หัวซาดอก
นี่ซ้ำเลยเนาะพ่อเนาะ
มาซ้ำอีกอ่าเฮาไปฮอดมื้อคืนวันเสาร์แม่นบ่ล่ะฮอดมื้อคืนวันเสาร์ก็เลยเมื่อยหลายก็เลยก่อนนอนก็เลยไปบอกน้องกุมาร ลูกเอ้ยปีนึงแล้วนะพ่อไม่ได้มาเนี่ยมานิมิตพ่อหน่อยแม่ก็จอดตายพ่อเห็นหน่อยไปมองมึงก็บ่เห็นยังมาขึ้นมาแบบฝันคือจังไดก็ฝันว่าเอารถกูไปมุนไปพังปานนั้นกูแพงกันดอก เออ
อืม
เอาละครับ
แต่ว่าซ้ำลูกพ่อยังเป็นผู้พาพอขี่รถไปเอาเงินล้านเงินแสนอีก
สาธุ
สาธุ
ขี่รถไถไปเกเอาคนนี้ลูกมันธรรมดาเด้มึงน้ำ
เอาละครับนะครับเด้อ
แต่ว่าก็
หนา มึงน้ำหนากูทะเลอะทะเลอะกูดิ
ทิ้งท้าย ค่ะพ่ออันนี้เมื่อคืนนี่ไปฝันว่าไปแง่ไข่มดแดงจะมันไข่มดแดงจังได๋ลังออกมาจากห้างน่ะปู่
บ่เออนั่นล่ะ
เต็มกระตาจนล้นลงดินน่ะห้องสุภาพรวยไปเอาน้ำปลา
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
จนได้เก็บใส่ปากไหมปู่มันมันหลายหลายไข่มดแดงไหมพ่อ
เลขเล่าบอกว่าท่านไม่ซื้อหรอก
อืมค่ะ
อืม
มาฮอดกูเมื่อยกูฝันกูฝันว่าในอันนี้ความฝันนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ฝันว่าเขาพาไปแห่งานศพ
ค่ะ
ไปแห่สามรอบ
อืม
มันเป็นวงกลมเนาะไปแห่สามรอบฮอดกูใจสิขาดปะเนี่ยกูใจขาดว่าเขาแง่กูเขามาลากูยกขึ้นมือคือบ่ได้ไหม
อืม
โอ้ยคำมันเอาที่มันสองศูนย์สามศูนย์มันบอกคืออย่างนี้ล่ะ
ค่ะ สองศูนย์กับสามสามจ้ะ
นั่นเห็นว่าอันมันก็สิได้เพราะว่ากูจะนำใส่สองศูนย์กับสามศูนย์เนี่ยเพราะว่าเวียนเทียนรอบที่สามนี่กูจะไปบ่ไหวเพราะไปยังเขาแง่กูแล้วกูใจสิขาดตั้งแต่แท้ตั้งแต่แท้กูนอนตากแดด
ค่ะ อืม
นอนตากแดดกูจะคันใจสิขาดเพราะจะเป็นนั่นสั้น
ค่ะ
สิฝันดีเครื่องเครื่องวันนั้นแหละฝันว่าเจ้าของไปแล้วเรียบร้อยไอ้ลูกแพ้มาเอากอขึ้นไว้อายุพ่อตอนนั้นเป๊ะเป๊ะ
ค่ะ
ตอนนั้นแหละก็เลยว่าซื้อเลขแล้วกูจะซื้อท่านบ่เนาะเนี่ยมันก็เลยว่าตัดสินใจเอากูสิเบิ่งคำมือแรงนี่มันมือแรงนี่มันจะต้องมีศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามแท้แน่นอน ออกมาได้ยินตาข่าวเอาออกมา เอาทางมันดีกันละ
เออ เสียดาย
ก็เลยวางที่เพราะว่าเป็นอย่างที่มื้ออื่นกูจะไปเอาอยู่แต่ว่าสั้นก็จะได้เงินอยู่ดอกมื้อคืนนี่นะ
ค่ะพ่อ
โอ้ยฝันว่าไปงานขาวดำเนาะย่างอ้อมสามรอบเนาะเป็นวงกลมเป็นหมดล่ะ
เลขชุด ครับ
อืม
อ่ารอบที่สามนี่พ่อจะไปบ่ไหวก็สิตีใส่ศูนย์สองศูนย์สามนั่นน่ะ
อืม
อ่าก็เลยว่าปะเอาอันนี้
เอาเลยครับ
งวดนี้เด้อนี่เด้อ
ครับผม
อันนี้ให้เป็นแนวทางเลขส่วนตัวเลขชอบส่วนตัวไม่เกี่ยวกับวัดป่าพุทธวันเออเลขชอบส่วนตัวความฝันความยังกับว่าให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาฟังเบิดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่าให้พี่น้องไปตามต่อวันนี้ถ้าเป็นไปได้จะถ่ายทอดสดเพราะว่าขั้นตัดต่อมันโดน
ค่ะ
ขั้นตัดต่อมันโดนถ้าเป็นไปได้มันถ่ายได้อยู่บ่
ได้ได้พ่อไลฟ์สด
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
ไลฟ์สดได้
ยังว่า
ค่ะ
เอออันนี้จะให้ลูกเต้าเดินทางไปก่อนเพราะว่าวันนี้ประมาณสี่โมงเช้าสี่โมงเกือบก็ห่างไปเพราะว่าวันนี้นั่นกับปู่ดำเอาไว้บ่ายสามโมง
อืมค่ะ
ให้ลูกพรพารวยกับเกษมใช้น้ำหนาไปก่อนเพราะว่าต้องเอาไม้อัดขึ้นไป
ค่ะ
เอาไม้อัดขึ้นไปแล้วให้ไปตีเตียงหน้าไว้พ่อใหญ่พ่อล่มนี่
ค่ะ สาธุค่ะพ่อ
<laughs> อาจจะมี เอฟ ซี แฟนช่องถาอยู่พุ่นเด้อ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอฟซี แฟนช่องถาพุ่นกับน้องไส้
ค่ะ
อ่าให้ไปเฮ็ดซอยกันถาไว้เพราะว่าปู่นาคถา ช่วยหัวเม่ง
ค่ะอ๋อ
ช่วยสายสินอยากไปน้ำพอก็เลยว่าอีพอเออพอดีละพระเพิ่นก็เลื่อนนัดกูก็เลยว่าสิพระเพิ่นเลื่อนนัดไปเป็นประมาณบ่ายสามโมงอาสั่นกูใจพรพระรวยกับอันทีมงานไปก่อนที่จริงพ่อผู้
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าสิไปเด้นี่ได้บังเอิญอยากตัดหญ้าเพราะงานมื้ออื่นมันเกิดแม่ครู่เด้
อ๋อค่ะ
จะได้เตรียมของลูกเต้ากลับมาก็ต้องเมื่อนอนน้ำพอตัวเอ้าลูกดาวกับอันอัศวินกับคันว่างกะเอิ้นเขามาเด้อ
ค่ะ
จ้ะ
งานวันเกิดแม่สู่ที่มืออื่นเนี่ยเอาฝากไปสักนิดนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดป่าภูตะวันพี่น้องเอาสบายดีสบาย
จ้ะ
ส
ดี
สาธ
าธ
สาธุ
เอุ
ุ
อ
ุ